สวัสดีครับ ผมจะมาเล่นไพ่แค่3ใบให้ดูนะครับ โอเค โอเค อ่ะเอาลงไป เอาไพ่แค่3ใบนี้นะครับ โอเค เอาแค่3ใบพอ นะครับ ครับ โอเคเอาอย่างนี้ มีไพ่แค่3ใบนะ3ใบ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 นะครับเนี่ย3ใบจริงๆเอาเปิดมาให้ดูอันนี้เป็นคิงนะครับคิงคิงเอาคิงมาไว้ตรงกลางอย่างนี้นะครับเห็นไหม ครับปั๊บขึ้นมาปั๊บ อ้าวมันก็เป็นคิงนะครับเอาคิงใส่ไว้ตรงกลางอีกนะครับโอเค ปั๊บเข้ามา อ้าวมันก็เป็นคิงนะครับเอาคิงลงมาไว้ข้างล่าง เปิดขึ้นมามันก็ยังเป็นคิง <laughs> เห็นไหมเพราะมันเป็นคิง3ใบเลยมันเป็นคิงทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยมันก็เป็นคิงอยู่ แต่เรามาสวัสดไพ่ปั๊บอย่างนี้นะครับตอนนี้เรามาเปิดดู อ้าวมันกลายเป็น A นะครับ A เอา A มาไว้ตรงกลางตรงนี้นะครับ เปิดขึ้นมาตัวนี้มันก็ยังเป็น A อยู่นะครับ <laughs> เอา A มาไว้ตรงกลางนะครับแล้วเปิดมาให้ดูมันก็เป็น A โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น A อันนี้ก็เป็น A มัน A ทั้ง3ตัวเลย <laughs> มันเป็นไปได้ยังไงมันเป็นไปได้ยังไง